ถ่ายได้ไง มีในนี้นะครับเมื่อกี้ทำบุญหยอดตู้ไปแล้วบอกว่าเป็นทำบุญระฆังผ้าสามสี ตามแต่ศรัทธานะครับ ก็ ทำบุญผ้า แล้วเอามาพันเหรอใช่เหรอ ถูกเหรอ อันนี้ผ้าห่มต้นไม้คนละอันเนี่ย ก็มีงงๆบ้างนะเพราะว่าเห็นผ้าไง
เฮ้ย
ไหน อ๋อใช้ที่ไหน อ๋อสิงห์มงคลอ๋อ เดี๋ยวช่วย ของคอสักหนึ่งครั้ง แกพูดว่า เดี๋ยวเขาก็คงมาแกะแล้วก็ให้พันในวันต่อๆไปไม่ต้องผูกแน่นมากเดี๋ยวแกะยาก ต่อไปไปพัน ต้น เมื่อกี้ก็หยอดตู้ไปแล้วเอาเงินหยอดตู้ไปแล้วบอกว่า ผ้าห่ม ตาอินมองด้วยว่าอยู่ในกล้องว่า ผ้าห่มห่มผ้าต้นอินจัน นะครับ โอ้ยไม่ต้องเข้ามาใกล้มาก มีตะปูด้วย นี่ แล้วก็ไม่ถึง <laughs> เราไม่ถึงจะทำยังไง เราก็ต้องใช้วิธีเดินมาเรื่อยๆแล้วก็มาจับอีกด้านหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผูก ได้ยินเสียงพระสวดทางนั้นมีถวายสังฆทาน เป็นกระป๋อง โอเคเดี๋ยวอันจะไปถวาย เพราะว่าตั้งใจอยากจะมาทำบุญอุทิศแผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับแล้วก็ ชีวิตจะได้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต้องกระดกลิ้น <laughs> ไม่ได้พูดนานลิ้นเริ่มแต่ก็จริงๆอะไม่แข็งหรอกแต่ว่าไม่ได้พูดนาน ลืม <laughs> หล่อลิงไม่ต้องกระดก <laughs>